ใครมีสามีนิสัยแบบนี้ ถือว่าคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยค่ะ การจะหาผู้ชายมาเป็นสามีไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะคะ กว่าจะได้มาเป็นของตัวเองสักคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้ทั้งความสวยและก็ต้องมีบุพเพสันนิวาสร่วมกัน จึงจะตกลงปลงใจเป็นสามีภรรยากันได้ แต่ยากที่สุดยากเสียยิ่งกว่าการมีสามีก็คือนิสัยของคนเป็นสามีนี่แหละค่ะเพราะผู้ชายแต่ละคนก็มีบุคลิกแตกต่างกันค่ะ จะให้ผู้ชายทุกคนเป็นแบบที่คุณคิดก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าได้สามีที่ดีที่มีนิสัยแบบนี้ด้วยแล้วก็นอกจากจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีแล้ว นิสัยเหล่านี้ยังเป็นพื้นฐานที่ทำให้ชีวิตคู่ของเรายืนยาวขึ้นด้วยนะคะ หนึ่งละค่ะ มีอารมณ์ขันค่ะ นิสัยนี้นะคะ เรียกได้ว่าวิธีบริหารความรักแบบง่ายๆเลยที่เป็นเบสิกที่สุดในครอบครัวก็คือการมีอารมณ์ขันค่ะ การหยอกล้อเล่นกันระหว่างคู่แต่งงาน ไม่เพียงแต่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์รักยาวนานนะคะ แต่ยังมีส่วนทำให้คู่แต่งงานมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยค่ะ ซึ่งหากคุณมีสามีสามารถทำให้ภรรยายิ้มและหัวเราะเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ ไม่ว่าจะเจอปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตาม คุณก็จะไม่ซีเรียสกับมันเกินไป และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นและมีความสุขนั่นเองนะคะ นิสัยที่2ค่ะก็คือมีความรับผิดชอบค่ะ สามีที่มีความรับผิดชอบนะคะ คอยช่วยเหลือคนรักและครอบครัวอย่างไม่นิ่งดูดาย ไม่มีทางที่ผู้หญิงอย่างเราจะไม่รักเขามากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าในอนาคตข้างหน้าชีวิตคู่จะไม่ได้มีแค่เรื่องของสองคนเท่านั้นนะคะ แต่ก็จะเป็นเรื่องของลูกๆ เรื่องของครอบครัว ที่จะมีเรื่องจุกจิกในบ้านอีกมากมาย การที่สามีไม่ปล่อยธุระให้เป็นหน้าที่ของใครเพียงฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ นับว่าเป็นการรักษาความรู้สึกในหัวใจ ในระหว่างกันไว้ไม่เหือดแห้งหายไปค่ะ นิสัยที่3ก็คือเสมอต้นเสมอปลายค่ะเราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนต่างเข้าใจดีว่าชีวิตหลังจากแต่งงานไม่ได้จะหวานกันตลอดไป วันหนึ่งวันใดย่อมมีจืดจางลงบ้างนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้บรรดาสามีรับรู้ไว้ก็คือความหวานในชีวิตคู่อะค่ะ มันเติมให้กันได้อยู่ตลอดเวลา แสดงออกให้เธอรู้ไปเถอะนะคะว่าไม่ว่าจะเอ่ยคำรักหรือมีของขวัญเซอร์ไพรส์พาไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศพาไปเดทบ้างนะคะ ถ้าทุกอย่างยังทำเหมือนเดิมกับวันแรกๆที่แต่งงานเนี่ยยังไงยังไงภรรยาก็หลงรักคุณซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะ ต่อมานิสัยที่4ก็คือมีความอดทนค่ะ ยามใดก็ตามที่เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว แล้วคู่รักมีความอดทนร่วมมือร่วมใจ ฟันฝ่าต่อปัญหาและความยากลำบากไปด้วยกันได้ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน มันคือบทพิสูจน์ความรักที่คุณมีต่อกันค่ะ และเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้ คุณก็จะได้เข้าอกเข้าใจเกิดความเป็นผูกพันที่แน่นแฟ้น จนไม่อาจมีอะไรมาทำลายความรักของคุณได้นะคะ และนิสัยที่ 5 ก็คือ รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ชายที่ไม่มีนิสัยเจ้าชู้รักเดียวใจเดียว หญิงใดได้ไปถือว่าโชคดียิ่งกว่าถูกหวยซะอีกค่ะ เพราะถ้าสามีมีนิสัยเจ้าชู้แอบซุกกิ๊กเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ว่าจะรักกันมากแค่ไหนนะคะ รับรองว่าอยู่ด้วยกันไม่ยาวค่ะ ต่อให้ผู้หญิงจะให้อภัยก็ไม่มีวันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ก็อย่างที่เคยได้ยินกันมานะคะว่าชีวิตคู่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การแต่งงานนะ การแต่งงานมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ คู่แต่งงานจะเป็นคู่แท้กันของกันและกันจริงหรือเปล่า ยังต้องมองกันอีกยาวๆค่ะ เราไม่รู้หรอกนะคะว่าชีวิตคู่จะต้องเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้และก็เป็นวิธีที่ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตคู่ยาวนานขึ้นก็คือนิสัยของคนเป็นสามีนี่แหละค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ การเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดนะคะ แต่การมีคนรักที่เข้าใจและรักกันไม่ว่าจะยามทุกข์ยามยาก นั่นต่างหากค่ะ คือความรักที่แท้จริงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทความที่เป็นความประทับใจส่วนตัวนะคะ แล้วก็นำมาแบ่งปันและเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆท่านที่ฟังมาถึงขณะนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากจะได้สามีที่มีนิสัยแบบนี้จริงไหมคะ หรือใครที่เจอสามีแบบนี้แล้วถือว่าคุณโชคดีมากๆ บอกกันด้วยนะคะว่าเจอหรือยังค่ะ